ทุกคนดูวิดีโอหรือยังครับดูวิดีโอหรือยัง
แล้วค่ะ ผู้ค้าหนูบ่ได้เบิ่ง
อ่าใครยังไม่ดูเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้ดูนะครับ
ประวัติศาสตร์ คือการศึกษาเรื่องราวของคน จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำ ตลอดจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่ส่งผลต่อมนุษย์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกได้เป็นสามสมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยกึ่งประวัติศาสตร์
นอนแบบนอนนอน
และสมัยประวัติศาสตร์ โดยใช้ตัวอักษรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัย ด้วยเหตุนี้ การเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ จึงเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ขึ้นอยู่กับว่า สังคมใดมีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสารก่อน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่คนยังไม่มีตัวอักษรใช้ การศึกษาเรื่องราวหรือกิจกรรมของคนในอดีต
โอ้หน้าเหมือนใครเลยในห้องเรา
จึงต้องศึกษาจากข้อมูลทางด้านโบราณคดี ธรณีวิทยา และมนุษยวิทยาแทน หลักฐานที่ใช้ในการศึกษา เช่น จากเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ ภาพเขียนสีบนเพิงผา การตั้งถิ่นฐาน รวมทั้งการฝังศพ ตัวอย่างของมนุษย์ในยุคนี้ เช่น มนุษย์โคมันยอง มนุษย์ชวา มนุษย์ปักกิ่ง ชุมชนบ้านเชียง สมัยกึ่งประวัติศาสตร์ เป็นยุคสมัยที่คนในสังคมมีตัวอักษรใช้แล้ว แต่ตัวอักษรนั้นยังไม่มีผู้ใดอ่านออก เช่น จารึกที่พบในเมืองฮาราปา และเมืองโมเฮนโจดาโร ประเทศปากีสถาน สมัยประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้แล้ว และคนในปัจจุบันสามารถอ่านออกและเข้าใจความหมาย มนุษย์รู้จักการบันทึกเรื่องราวโดยใช้ตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกไว้บนกระดาษ ผ้า กระดูกสัตว์ หรือบนแผ่นหิน
จากวิดีโอ ดูพร้อมกันแล้วใช่ไหมมีใครเข้ามาใหม่ไหมครับยังไม่ได้ชื่อมีไหม มาดูพร้อมกันเลยครับ เมื่อกี้จากที่เราดูวิดีโอเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเมื่อกี้
เรื่อง
ฮะ
<laughs>
มีใครได้ได้ดูไหมเนี่ยเมื่อกี้ได้ดูไหมเนี่ย
ค่ะ
ฮะ อ่าอ่า โอเคโอเคเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังว่าวิดีโอนั้นหมายความว่าอะไรมีความหมายได้แบบไหนนะครับ จากวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ครับบอกว่าความสำคัญของประวัติศาสตร์เนี่ยประวัติศาสตร์คืออะไรก็คือ เรื่องราวที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์หรือส่งผลกระทบกับมนุษย์ด้วยนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าการ ใครช่วยปิดพัดลมหน่อยครับ
ตรงซื้อคู่ไหม
เขียนตามเลยนะครับ
ได้ไปสิ
พัดลมใครเอ่ยพัดลมใครเอ่ย
ค่ะเป็น
ใครช่วยปิดพัดลมหน่อยครับ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าแบ่งได้ทั้งหมดสามยุคสมัยนั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคที่สองก็คือ ยุค ยุคอะไรจำได้ไหม
สมัยกึ่งประวัติศาสตร์
ถูกต้องถูกต้องเก่งมาก สุดท้ายครับสุดท้าย
ไม่ประวัติศาสตร์
ถูกต้องสมัยประวัติศาสตร์ อ่านออกใช่ไหม
อ่านออกค่ะ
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 ทีนี้ มาแยกดูของแต่ละสมัยนะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์
แค่ตาม แค่ตามเลยมันบอก
เขียนตามครับเขียนตามเลยครับเขียนตามเลย แยกดูแต่ละสมัยนะครับสมัยประวัติสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า คนที่อยู่ในสมัยนั้นเนี่ย ยังไม่มี สิ่งสำคัญเลยนะยังไม่มีอะไร
ตรงสี
ไม่มีอะไรเขาพูดถึงอะไรอ่าไม่มีตัวอักษร
ใช่ไหม
ตัวอักษรกับตัวหนังสือเหมือนกันนะครับตัวอักษรหรือตัวหนังสือใช้นะครับยังไม่มีตัวอักษรใช้นะครับ ทีนี้ ต่อไป เนี่ยหลักๆของมันก็มีแค่นี้ สมัยกึ่งประวัติศาสตร์ ความสำคัญของมันก็คือ มีตัวอักษรยังมีตัวอักษรนะครับ มีตัวอักษรแต่ทำไมครับ
อ่านไม่ออก
อ่าเก่งมาก แต่ ยัง ไม่เข้าใจความหมาย สุดท้ายคือ สมัยประวัติศาสตร์ มีตัวอักษร และ เข้าใจความหมายนะครับ เห็นใครเอ่ยครึกครึกครึก เราอยู่ในห้องเรียนนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ห้องเรียนที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมเราอยู่ในห้องเรียน ที่เรียนออนไลน์ครับ
เผื่อแต่
ทีนี้ สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ เราจะเรียนถึงเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ ขอเขียนตัวหนังสือที่สวยก่อน สวยไหม
งามงาม
นี่
เขียนให้แล้วแม่หนู หาหนูพัน
ไม่เห็นเหรอ
สู้บอกก็ได้
ถ้ามองไม่เห็นก็ซูมนะครับซูม เดี๋ยวครูทำเป็น mind mapping ให้ดูนะครับวิธีการทางประวัติ
สมกับแอปซูมอย่างนี้ แอป หายเกิดอันที่
เอออันนั้นมันบ่ทันแหม
เออ
ไม่ทัน อันแรกเหรอครับอันนี้เหรอ
แม่น
ค่ะ
อ่าอ่าจดก่อนจดก่อนให้เวลาจด สักสามวินาทีหนึ่ง
โอ้คุณสามมันก็เกิดได้
สอง เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น ที่จดเสร็จแล้วเดี๋ยวฟังครูถามนะครับเดี๋ยวตอบครูคำถามครูด้วยนะครับเราเรียนไปแล้วเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่ครูให้เราสรุปไปจำได้ไหมครับภาพแรก จำได้ไหมเอ่ย
อันใดวะ
ดูในสมุดนะครับดูในสมุดวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน
มีห้าขั้นตอน
อ่าอันนี้ห้าขั้นตอนทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าแต่ละขั้นตอนนั้นมีความหมายยังไง เสร็จยังครับเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
แล้ว
เสร็จแล้ววิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ย มีห้าขั้นตอนโดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ มาเขียนก่อนว่ามี ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่งคือ ขั้นอะไรขั้นกำหนดหัวข้อความสนใจนะครับ ขั้นนี้ก็ง่ายๆเราก็จะเอาสิ่งที่เราสนใจนั่นแหละ นำออกมาสมมุติว่าเราสนใจเรื่องของประวัติศาสตร์ของอุดรธานีเราก็เอาประวัติศาสตร์ของอุดรธานีมานะครับ เอาชื่อหัวข้อมาก่อนหัวข้อเราได้แล้วแล้วเราค่อยไปทำขั้นตอนที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆตามความหมายของมันเลยนะครับก็คือกำหนด หัวข้อความสนใจนะครับเราสนใจอะไรก็ ก็เอาอันนั้นเป็นหัวข้อของเราที่จะศึกษานะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่สองคือ
การรวบรวมข้อมูลเอ้ยการรวบรวมหลักฐาน
การรวบ รวม หลักฐาน สำหรับการรวบรวมหลักฐานนะครับจะแบ่งออกเป็น สองแบบนะครับการรวบรวมหลักฐานจะแบ่งออกเป็นสองแบบ ไม่ใช่สองแบบสองขั้น
ขั้นต้องเขียนตามบ่นี่
เขียนตามครับ การรวบรวมหลักฐานแบ่งเป็นสองขั้นนะครับ ขั้นแรกคือหลักฐานชั้นชั้นอะไร หลักฐานชั้นอะไรครับ
หลักฐานชั้น
ชั้นรอง
ต้น
คือ
รอง
อ่าขั้นแรกหลักฐานชั้นต้น
ชั้นต้น ต้น
หลักฐานชั้นต้น คำว่าหลักฐานชั้นต้นเนี่ย ความหมายของหลักฐานชั้นต้นก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในสมัย นั้น ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจำไว้นะ มองเห็นไหมสีนี้ไม่เห็นนะไม่ค่อยเห็นนะ สีใหม่ดีกว่าสีนี้ดีกว่า ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย ฮะ
โอ้ยยังแบบไม่เห็นหรอก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นหรือเวลานั้นก็คือเกิดขึ้นพร้อมกับเช่นอุดรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นพร้อมกับอุดรในตอนนั้น แบบนี้ พอเข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักฐาน แบ่งเป็นสองสองชั้นชั้นที่สองนะครับชั้นที่สอง หลักฐานอะไร
ลอง
หลักฐานอะไร หลักฐานชั้นรอง
ฉันรองฉันกลาง
ลืมลืมยกตัวอย่างไปหลักฐานหลักฐานชั้นต้นนะครับก็จะ
หลักฐานชั้นรอง
ยกตัวอย่างเช่น โบราณวัตถุในสมัยนั้นๆสถานที่นะครับ อะไรประมาณนี้ หลักฐานชั้นรองนะครับก็จะขึ้นเกิดขึ้นภายหลัง เกิดขึ้นภายหลัง เกิดขึ้นภายหลัง เหตุการณ์ที่เกิด เนี่ยหลักฐานก็จะมีสองแบบนะครับ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ยังค่ะ
เสร็จหรือไม่เสร็จสรุปเสร็จหรือไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
นักเรียนครูมีเวลาแค่สี่สิบนาทีไม่งั้นมันจะตัดวิดีโอครูจะไม่เกิดผลนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอให้เพื่อนดู ด้วย ขอให้นักเรียนรีบๆเขียนนะครับรีบๆเขียนจะได้เรียนให้เข้าใจเร็วๆ ครูไปต่อเลยนะ
ค่ะ
ไปดูอีกไปดู
สามนะครับ
ค่ะค่ะ
วิธีที่สามไม่ใช่วิธีสามขั้นตอนที่สามของวิธีการทางประวัติศาสตร์หลังจากที่เรากำหนดหัวข้อความสนใจหลังจากที่เรารวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน ตรวจสอบหลักฐานนะครับเขาเรียกว่าการตรวจ
ตรวจสอบหลักฐาน
สอบหลัก ถูกต้อง ซึ่งการตรวจสอบหลักฐานเนี่ยมีความสำคัญก็คือว่า เราจะตรวจสอบว่า หลักฐานมีความถูกต้อง และน่าเชื่อถือเพียงใดนะครับ เนี่ย เราตรวจสอบเพื่อถ้าขอถามว่า ตรวจสอบหลักฐานเพื่ออะไร เพื่อให้รู้ถึงความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของมันนะครับ ง่ายไหมง่ายไหมง่ายเนาะ
ก็ได้ง่ายก็ได้
ง่ายก็ได้ มันง่ายมันง่ายมันง่าย
ยังไงก็ได้
ทีนี้ขั้นตอนที่สี่หลังจากตรวจสอบหลักฐานแล้วให้ตีความหลักฐานคำว่าตีความหลักฐานเนี่ย คำว่าตีความหลักฐานสำหรับนักเรียนคิดว่าอะไร
ไม่รู้
จับไม้จับไม้แล้วก็เอาไปตีหลักฐานนี้เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
การตีความหลักฐานนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากการตรวจสอบหลักฐานตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบว่ามันถูกต้องเสร็จแล้วนะครับหลังจากตรวจสอบ ถูกต้องแล้วให้เรา นำหลักฐานที่ได้นะครับ มาจัดหมวดหมู่ให้มัน มาจัดหมวดหมู่ ว่า เราสามารถได้รับความรู้อะไร ในหลักฐานของแต่ละหมวดหมู่ แล้วก็มาแยกให้มันว่า หมวดหมู่นี้เป็นหมวดหมู่ของ หลักฐานที่มาจากโบราณคดีหมวดหมู่นี้เป็นหลักฐานที่มาจากเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาแยกออกว่ามัน หมวดหมู่ไหนมีความน่าเชื่อถือ หมวดหมู่แรกไม่มีความน่าเชื่อถือตัดออกหมวดหมู่ที่สองมีความน่าเชื่อถือเก็บไว้นะครับ แบบนี้ เฮ้ยคำว่าใดน่าเกลียดมาก เป็นพิษอีกแล้ว อ่านออกเนาะ มาจัดหมวดหมู่ ว่าได้รับความรู้ใดจากความรู้นั้นบ้างนะครับ ทีนี้ขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายแล้ว ขั้นสุดท้ายขั้นอะไรครับขั้นอะไรเรียนมาแล้วขั้นอะไร
การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล
ถูกต้อง นำเสนอใครล่ะครับทีนี้ หลังจากเราเรียบเรียงแล้ว แล้วเรานำเสนอใครเราเป็นนักเรียนนะครับเราก็ต้องมานำเสนอคุณครูนะครับ ถ้าคุณครูสงสัยคุณครูสามารถสอบถามเรานะครับ เราก็ต้องตอบให้ได้นะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ไปศึกษามาแล้ว เข้าใจไหมครับ นำเสนอ ตอบ ข้อสงสัย เนี่ยวิธีการทางประวัติศาสตร์จะมีอยู่ทั้งหมดห้าขั้นตอนนะครับ จดเสร็จยังครับ จดเสร็จแล้วครูจะยกตัวอย่าง เสร็จยัง
แล้ว
อ่าเสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้ว มีคนไหนยังไม่เสร็จ
ยังยัง
มีบางคนยังไม่เสร็จมีบางคนยังไม่เสร็จ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ
เอาห่วยตัวตามคือมันบอก
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันว่าไอ้ทั้งห้าขั้นตอนเนี่ยถ้าเรานำไปใช้เนี่ยเราจะนำไปใช้ยังไง
เขียนบ่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเขียนก็ได้เดี๋ยวครูเขียนก่อนเดี๋ยวครู เอาลงให้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวก็ไปเขียนก็ได้จะได้เร็วๆเนาะ
ค่ะ
การนำไปใช้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งบอกครูที่ขั้นตอนที่หนึ่งที่เราเรียนเมื่อกี้คืออะไรขั้นตอนอะไร
กำหนดหัวข้อความสนใจเป็นบ่วะ
กำหนด
กำหนดหัวข้อความสนใจ
ครูจะอธิบายในภาพรวมแล้วกันนะครับ สมมติว่าครูเนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องของจังหวัดบ้านเกิดของครูนะครับครูเกิดจังหวัดอุดรธานีใช่ไหม ครูก็จะครูสนใจเรื่องนี้ก็คือเรื่องของอุดรธานี ประวัติ ความเป็นมา ของ อุดรธานี นักเรียนอาจจะสนใจ จังหวัดกรุงเทพไม่ใช่จังหวัด นักเรียนอาจจะสนใจปทุมธานี ชลบุรีหรืออะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจหรือจะสนใจให้น้อยกว่าครูก็ได้ไม่ต้องเป็นจังหวัดก็ได้นะครับเช่นสนใจคำชะโนด สนใจอะไรอีกล่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็ได้นะครับ ต่อมาครูก็จะกำหนดอีกว่าครูสนใจ ที่มาของชื่ออุดรธานีนะครับ แบบเนี้ยครูก็จะกำหนดไปเรื่อยๆสิ่งที่ครูสนใจมีอะไรบ้างครูก็จะกำหนดขึ้นมา สถานที่สำคัญ แบบนี้เป็นต้น หลังจากกำหนดแล้วข้อสองคืออะไร
การรวบรวมหลักฐาน
รวบรวม หลักฐาน อย่างที่ครูบอกไปรวบรวมหลักฐานมีหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองถูกไหม ถูกไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็รวบรวมทีละ ทีละ step นะครับทีละ step หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นมีอะไรบ้างหลักฐานของอุดรธานีมีอะไรบ้าง ก็คือสิ่งที่เกิด ขึ้นในพร้อมกับสมัยนั้น ยกตัวอย่างเช่น อ่าบ้านเชียงบ้านเชียง บ้านเชียงไหมรู้จักบ้านเชียงไหมครับ นักเรียนครับ ฮัลโหล
รู้จักค่ะ
บ้านเชียงบ้านเชียงมีอะไรสำคัญมีอะไรสำคัญบ้านเชียง
รู้จักค่ะ
กับประวัติศาสตร์ มีอะไรเครื่องปั้นดินเผาไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกูจะวาดรูปให้ดูเครื่องปั้นดินเผา โอ้โหให้ถ่ายว่าคืออะไร
แจกัน
เนี่ยเครื่องปั้นดินเผา อะไรประมาณนี้ นะครับ หรืออาจจะเป็น อะไรแหละที่สำคัญสำคัญ ที่นักเรียนสามารถคิดได้ ต่อไป สองจุดสอง หลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นรอง ที่เกิดขึ้นหลักฐานชั้นรองคืออะไรหลักฐานที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นตอนไหน นักเรียนครับ ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลนักเรียนครับ
ฮัลโหลค่ะ
เออโอ้ก็เงียบหมดเรียกก็ไม่ฟังนึกว่านึกว่ามันตัดไม่ใช่อะไรหรอก ต่อต่อ ต่อจะจบแล้วจะจบแล้วต่อต่อต่อ หลักฐานชั้นรองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่หลังเหตุการณ์นั้นยกตัวอย่างเช่นศาลากลางจังหวัด ที่เป็นสถานที่นะ อาจจะเป็นหนังสือก็ได้เช่นหนังสืออุดรธานี หนังสือ สื่อต่างๆที่เกี่ยวกับอุดรธานี นะครับ มันมีอยู่แล้วแหละ นะครับ หรือจะเป็นบุคคลก็ได้เช่นนายอำเภอ
ผู้ค้าหลักหรือหนังน่ะ
หนังครับ
ผู้ใครจดตามบ่
เดี๋ยวค่อยไปจดทีหลังนะครับเดี๋ยวครูสอนก่อนเดี๋ยวนะมีเวลา เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัด ก็เป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ หลังจากเรารวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วขั้นที่สามเราก็ต้องไปทำอะไรครับ ขั้นที่สามทำอะไรเอ่ย
ตรวจสอบหลักฐาน
อ่าตรวจสอบ
การตรวจสอบหลักฐาน
ตรวจสอบหลักฐาน การตรวจสอบหลักฐานเนี่ยมีเทคนิคง่ายๆอยู่อย่างนึง นั่นก็คือให้เราเลือก นะครับเลือกหลักฐาน เลือกหลักฐานที่มีความถูกต้องของข้อมูลที่ตรงกันนะครับเลือก หลักฐาน ที่มี ข้อมูลตรงกัน เนี่ย นี่คือหลักของมัน ต่อไปขั้นที่สี่คือ การ ตีความหลักฐาน การตีความหลักฐานก็ตรวจสอบแยกประเภทว่าไอศาลากลางจังหวัดเนี่ยสามารถเป็นหลักฐานอะไร มีความน่าเชื่อถือไหมไม่มีก็ตัดออกมีก็เก็บไว้นะครับ บ้านเชียงเนี่ยน่าเชื่อถือไหมหลักฐานชั้นต้นบ้านเชียงเนี่ย นะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตีความหลักฐานเนี่ย เราต้อง ให้ความเป็นกลาง ให้ความเป็นกลางยังไงเช่นคำชะโนดเนี่ยเรามีเรื่องเล่าใช่ไหม ผีจ้างหนังเนี่ย ถูกไหม เราจะบอกว่าคำชะโนดอยู่ใกล้บ้านเราเว้ย มันต้องมีแน่ๆแหละผีจ้างหนัง แต่ถ้าเราศึกษามาแล้วว่าไอ้หลักฐานนั้นน่ะมันไม่น่าเชื่อถือเราก็ต้องให้ความเป็นกลางของมันนะครับก็คือตัดออก ให้ความเป็นกลางไม่มีอคติ นะครับ ห้า การเรียบเรียงการนำเสนอข้อมูล
ครูคะเรียนฮอด
ก็คือนำเอาข้อเท็จ จริง อะไรนะครับ
เรียนฮอดเที่ยงเลยบ่ค่ะ
ยังครับอีกสักหน่อยก็เลิกแล้ว นำเอาข้อเท็จจริง มาเผยแพร่ให้ผู้อื่นทราบ ทีนี้นะครับ เราก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องของ วิธีการทางประวัติศาสตร์ จบแล้วจบแล้วมีแค่นี้เดี๋ยวนักเรียนไปจดใส่สมุดนะครับ ทีนี้จะเป็นการสั่งการบ้านการบ้านการบ้าน
หนูจดเสร็จแล้ว
ครับ ให้นักเรียน หา ข้อมูล ที่เป็นสถานที่ต้องเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะเป็นสถานที่ที่นักเรียนสนใจให้นักเรียนหามาเช่นคำชะโนดสนใจคำชะโนดก็ได้หรือสนใจ สนใจเรื่องของอุดรธานีสนใจบ้านเชียงสนใจอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ให้หาข้อมูลมานะครับ แล้วเขียนลงไปสมุดอย่างน้อย
ครูคะนักเรียนยังนะนักเรียน
ครึ่งหน้า กระดาษ
ข้อมูลที่นักนัก
นักนักเรียนใจ
ข้อมูลที่นักนักเรียนใช้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เนี่ยให้นักเรียนหาข้อมูลที่นักเรียนสนใจมาอย่างน้อยครึ่งหน้ากระดาษ นะครับ